สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ ย่าพาไปวัดนะคะ จูงจักรยานขึ้นโน่นนะ ปวดขาก็ได้จูงเอา ใส่แว่นตาพอ
บอกให้ขี่ให้ขี่อยู่รถน่ะ
ห่วย <laughs> ห่วยแล้ววะ <coughs> จูงจนฮอดวัดพุ่นละติ
เอิ้นนำกับท่านแล้วผู้ช่วยก็บ่ง่วง
อืม
บีบแตรใส่ก็ได้
รถค่อยๆหนึ่งก็ยัง ผู้นี้ก็ยืนเบิ่งซื่อๆก็บ่ฮ้องก็บ่เอิ้น
เรา ซอยแต่เงินแล้วก็จอดเราบ่ได้มีของ
นะข้าวเราซื้อไว้หลาย
หลายเราก็บ่ทานแล้วเนาะ
กูใส่แว่นตาดำนอน พาย่าไปวัดมา เดินต่อนะคะ วันนี้มาเช้ากว่าทุกวันนะคะ ตะกี้พากันเผาเนาะ <laughs> ใหญ่กว่าเม็ดมะขามพุ่นเด้อ
ยังบักแต่ฮ้อนั่น
เออ
แต่น้ำนั่น
เออ
พากันกินซะบ่
กินตัว
โอ้ยคืออยากคักเนาะ
เอากินตามไปทำไม
เขา บักแต่น่ะเขากิน นั่นตัว แต่หน่วยใหญ่ๆ
เอาก็พากันหมก <coughs>
กินหน่วยอ่อนได้ล่ะ
หมกกะกูน้อยอ่อนก็กิน
กินเม็ดอ่อนมัน
อืม เม็ดแก่มันก็หมกกินคือในมะขามนี่ล่ะ มันนานเบิดเนาะเม็ดใหญ่ <coughs> เสือยิ้มยาก เมื่อวานข่อยว่า โอ้ หนุ่มกรุงเทพคือหล่อแท้วะ เพิ่นก็ยิ้มเลยเด้
ไป
โอม ยิ้มอย่างเดียวค่ะบ่เว้า
พอมันบอกเก่งได้เราซ้ำคุยกับมือก็ได้
บ่
เราก็ถามมันมันก็ตอบ
<laughs> ก็แต่ เออก็มันก็
มันอยากเล่นนั่นน่ะก็มันก็แล่พากันเอาเข้าไปฮอด มากตัวนี้ตัวยังห้องมันบาดนี่
เออ
บักมือจังไปไปตรวจเอาพริกความพริกหงายอยู่หั่นเอ๊ะไม่ได้มืดว่ะ
<laughs>
มั่งแหละ
ประตูสามประตูม้างออกเบิดเลย
เออ
โอ้ย
มั่งตัว ทุกไปมันฆ่าหั่นแหละมั่งออกเบิด
เออกับประตูกับโต๊ะมันก็พอดีกันมัดเว้ย
ประมาณนั่น มากันใส่มาอีกแหละมั่งออกแล้ว
เออ ฮ้วยบ่คันใส่ใหม่ก็เฮ็ดแนวใดมันก็บ่มีประตูแหละเว้ย <laughs>
แต่พริกความพริกหายคือมืดว่าโอ้แล้วบ่ได้ค่าแบบ
เฮ็ดอยู่จนเมื่อยติ ข้อยว่าเอ้าคือดนแท้
ลงมากคือเก่า
ข้อยก็ลืมข่าวว่าประตูสามประตูพู้นเนาะ
หนึ่งตัวตัวใหม่มันบ่เป็นหยัง
ในห้องห้องป้าแตนติ
เออ
ห้องป้าแตนชั้นหนึ่งแล้วก็เข้าไปห้องเขาอีกชั้นหนึ่ง ม้างแต่พวกประตูกระจกหั้นแหละ แนม ย่างออกมาเอามิดจีรีซุมย่าอาชีพไปเบิดแล้ว เอาเข้าบ่ได้บ่ข้อยว่าคือดนแท้ <coughs> โอ้ย ดอก เหลืองเออเฮ้อพุ่นน่ะ โอ้ย ดกเลย ทองอุไร ปลูกตรงไหนก็เป็นดอก เหลืองเต็ม ถึงแล้ว วังปู่ เลาะหาเกิบใส่น้อบาดนี้นะลืมคักลืมแหน่
สิอึดใส่เกิบ
ฮะ
บ่ได้อึดเดะล่ะเกิบ
แม่นบ่ เอาหัวไปฝนจังห่มบาด ห่มแต่ยามเช้า โอ้มะม่วง เป็นดอกเต็มเลย อันนี้ น้ำดอกไม้บ่ต้นนี้ ปีที่แล้วยังได้พากันเก็บ อันนี้เพื่ออันนี้พริกไทยบ่แม่นบ่
อือ
แม่นหยังซะ
พริกไทยใบมันคือภูนี่
ก็คืออยู่
มันบ่แม่นอันนี้นั่น
อันนี้มันคือต้นอะไรเนาะ ย่านางแดงกับบ่แมน ใบมันเหมือนใบย่านางนะ เอฟ ซี ว่าต้นพริกไทยก็ไม่ใช่นะ แต่คงเอามาปลูกเนาะ พระเจ้าปลูกไว้นะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะใบมันจะเป็นแบบนี้ โอ้ มะม่วงเป็นดอกเต็มเลย นี่ค่ะต้นเล็กๆนะคะ โอ้ เป็นลูกแล้ว ดูนะคะ นี่ต้นเล็กๆเลย มะม่วงพันธุ์อะไรเนาะนี่ลูกกลมๆนี่พี่น้อง นี่ ยังเป็นดอกเต็มเลยนะคะ ยินเสียงใครแว่วๆ เสือพาไปบ่ วันนี้มาทำงานแต่เช้านะคะ เดี๋ยวไปผสมปูนให้ลุงเสือนะคะ ปูผนังให้เสร็จนะคะ แล้วค่อยมาเก็บ พื้นนะคะ ก็เดินทางมาถึงนาเรียบร้อยกินข้าวเช้ามาจากบ้านนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วก็เตรียมทำงานเลยเนาะจะได้เสร็จนะคะ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่องพระนุนะคะ ช่วยดูคลิปให้จบนะคะ ไม่กดข้ามด่านโฆษณานะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ กระติกน้ำกับบ่ถือไป